หวัดดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับ ผมก็เห็นเห็ดแล้วนะครับ เห็ดไข่นะครับ ดอกหนึ่งนะครับ ใบไม้เพิ่นปกอยู่นั่นพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเห็ดไข่ แมงเจาะพ่อแม่พี่น้อง ดอกใหญ่อยู่แต่ว่าแมงเจาะเพิ่น แมงเจาะนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ เสียดายอยู่เนาะ แมงเจาะ แต่ก็กินได้นะครับ เอาไปปิ้ง เอาไปปิ้งแล้วไปตำแจ่วนะครับ ตำแจ่วตำป่นนะครับ แซ่บหอมนะครับ เห็ดไข่นะครับ ผมจะพาย่างเข้าไปเก็บในป่าพุ้นครับ ป่าเห็ดไข่นะครับ แถวๆนี้จะเป็นเห็ดไข่ขึ้นหลายนะครับ